ข้อความจากพระพุทธเจ้า สวัสดีที่รักทั้งหลาย ฉันคือพระพุทธเจ้าและฉันยินดีเสมอที่ได้กลับมาแบ่งปันปัญญาของฉันกับมวลมนุษยชาติฉันเป็นตัวแทนและกล่าวในนามเหล่าปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรม ที่รักทั้งหลายไม่ใช่ทุกคนแต่หลายคนไม่ได้ให้ความสำคัญกับกระบวนการ สู่การบรรลุธรรมอย่างจริงจังในแบบที่พวกเขากำลังดำเนินการ อยู่พวกเขาไม่รู้หรืออ่านและได้ยินข้อมูลเท็จมากมาย เกี่ยวกับกระบวนการนี้ซึ่งสร้างภาพลวงตาให้กับพวกเขา หรือพวกเขาเพียงแค่ตัดสินใจด้วยตนเองว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องทำภารกิจทางจิตวิญญาณใดๆเลยเช่นการทำสมาธิเงียบๆเพื่อยกระดับการสั่นสะเทือนให้ตรงกับความถี่5มิติและไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเกี่ยวกับตัวเองภายในร่างกายโดยการกำจัดความมืดใดๆที่พวกเขามีมาจากมิติที่3และยังคงคิดและเชื่อว่าพวกเขาจะสามารถไปสู่มิติที่5ได้หากเรื่องนี้เป็นจริงณตอนนี้คุณคงมีผู้บรรลุธรรมนับพันล้านคนจากทั่วโลกแทนที่จะมีเพียงกลุ่มเล็กๆ พวกเราอาจารย์ผู้บรรลุธรรมมีตัวอย่างและอุปมา อุปไมยสำหรับเรื่องนี้ มีเกษตรกรสองคนที่ต้องการปลูกผักบนที่ดินของพวกเขาคนแรกเริ่มทำงานทันทีโดยเตรียมดินเพื่อเพาะปลูกเมล็ดพันธุ์ในขณะที่คนที่สองไม่ได้ทำอะไรเลยคนแรกเริ่มปลูกเมล็ดพันธุ์พืชผลซึ่งก็คือการนำเมล็ดพันธุ์แห่งความจริงมาสู่จิตสำนึกของคุณคนที่สองไม่ได้ทำงานอะไรเลย เพียงแค่ใช้เวลาว่างไปอย่างเพลิดเพลินและสนุกสนาน คนแรกกำลังทำทุกวิถีทางเพื่อให้แน่ใจว่าพืชผลจะเติบโตด้วยการดูแลทุกอย่างจัดหาน้ำปุ๋ย และปกป้องผืนดินจากวัชพืชหรือสิ่งอื่นใดที่จะทำลายพืชผลของเขา นี่ก็เหมือนกับการเปิดเผยตัวเองและปฏิบัติตามความจริงมากขึ้น ซึ่งจะขยายจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของคุณผ่านการทำสมาธิแบบแสงสว่างและเงียบๆมากขึ้น เริ่มเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงภายใน ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าภายนอกมีความรักและเมตตาต่อผู้อื่นมากขึ้นอาณาจักรสัตว์พระแม่ธรณีไกอาการเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติและจักรวาลด้วยการเป็นแสงสว่างในโลกซึ่งยังคงมีความมืดมิดแฝงอยู่มากมายในขณะเดียวกันคนที่สองก็แค่พูดคุยและฟังคนอื่นเล่าให้ฟังว่าผักของเขาจะใหญ่โตแค่ไหนเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวก็ไม่น่าแปลกใจที่ผืนดินของคนแรกจะเต็มไปด้วยผักพืชผล เนื่องจากคนแรกทำงานที่จำเป็นทั้งหมดในช่วงฤดูกาลด้วยสาระและการกระทำในขณะที่คนที่สองพืชผลยังเป็นเพียงเมล็ดพันธุ์ในดิน คนที่สองจึงตกใจเมื่อพบว่ายังไม่มีผักอยู่บนผืนดินเขาเลย พืชผลยังไม่เติบโตเสมือนยังอยู่ที่เดิมนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อคุณติดตามข้อมูลเท็จฟังแต่สิ่งที่คุณอยากฟังไม่ใช่ความจริงเติบโตด้วยอัตตาของคุณไม่มีอะไรอื่นที่เต็มไปด้วยคำพูดที่ว่างเปล่าไร้สาระหรือการกระทำใดๆอยู่เบื้องหลังแทนที่จะฟังความจริงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ชอบแต่อย่างน้อยคุณก็ยังคงเรียนรู้จากมันและก้าวไปข้างหน้าดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่วิญญาณผู้อุทิศเวลาว่างให้กับเส้นทางแห่งการตรัสรู้ด้วยการทำตามความจริงทุ่มเทพลังให้กับผู้อื่นและโลกด้วยการกระทำแห่งความรักและแสงสว่าง การเปลี่ยนแปลงตนเองภายในร่างกายผ่านการทำสมาธิแบบเงียบโดยการยกระดับพลังสั่นสะเทือนและนำพาแสงสว่างเข้าสู่ร่างกายมากขึ้นเพื่อว่าเมื่อการตรัสรู้เกิดขึ้นที่ไกอาพวกเขาจะเป็นหนึ่งเดียวที่จะไปสู่มิติที่5และหนึ่งเดียวที่ไม่ได้ทำงานทางจิตวิญญาณใดๆจะไม่ไปสู่มิติที่5พวกเราเหล่าอาจารย์แห่งการตรัสรู้เห็นอกเห็นใจในการทำสมาธิทุกวันในความเงียบด้วยเหตุผลที่แตกต่างกันนี่คือกุญแจสำคัญในการหลีกหนีจากเมทริกซ์3มิตินี้ จากทุกสิ่งที่คุณสามารถทำได้เพื่อเพิ่มความถี่ของคุณการทำสมาธิแบบเงียบจะดึงพลังสั่นสะเทือนของคุณออกมามากที่สุดและมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนร่างกาย3มิติของคุณให้เป็นร่างกายแห่งแสง5มิติซึ่งจำเป็นต่อการอยู่ในมิติที่สูงขึ้น เมื่อเราหมายถึงการทำสมาธิแบบเงียบหมายถึงการไม่มีเสียงหรือสิ่งรบกวนใดๆคุณเลือกท่าที่สบายที่สุดที่เหมาะกับคุณนั่งบนเก้าอี้หรือโซฟาหรือนอนบนโซฟาหรือเตียงไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิบนพื้นเพียงแต่ว่าให้คุณรู้สึกสบายเท่านั้นมนุษย์ตะวันตกมักเลียนแบบตะวันออก คิดว่านี่เป็นท่าเดียวที่สามารถทำสมาธิได้ซึ่งไม่เป็นความจริงเลย ง่ายมากยิ่งร่างกายสบายและผ่อนคลายมากเท่าไหร่การทำสมาธิก็จะยิ่งยาวนานและลึกซึ้งมากขึ้นเท่านั้นมิฉะนั้นหากร่างกายไม่สบายตัวหรือมีอาการปวดเมื่อยจากท่านั่งสมาธิการทำสมาธิก็จะสั้นและไม่ลึกซึ้งมากนักเพราะร่างกายถูกรบกวนอยู่ตลอดเวลา ไม่ควรมีดนตรีเสียงดนตรีใดๆหรือการสวดมนต์ไม่ควรมีสิ่งรบกวนจากกลิ่นแรงๆไม่ควรมีผ้าคาดศีรษะที่ทำจากโลหะไม่ควรมองหาอุปกรณ์ภายนอกใดๆยกเว้นตัวคุณและจิตวิญญาณของคุณนอกจากนี้ควรพยายามอย่าคิดตลอดเวลาในระหว่างการทำสมาธิเพราะสิ่งนี้จะไม่ไปอยู่เหนือจิตใจของมนุษย์ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณและจิตสำนึกสากล เป้าหมายคือการไม่มีความคิดใดๆอยู่ในหัวมีเพียงความเงียบเท่านั้นแทนที่จะคิดคุณเพียงแค่รออย่างเงียบๆเพื่อรับความจริงหรือข้อมูลใดๆที่คุณต้องการจากสติปัญญาอันไร้ขอบเขตของจิตสำนึกแห่งแสงสากลโดยทั่วไปแล้วไม่ควรมีใครเห็นคุณกำลังทำสมาธิเงียบๆมิฉะนั้นอัตตาจะเข้ามาเกี่ยวข้องและคุณจะไม่ได้รับประโยชน์ใดๆจากมัน มีข้อยกเว้นเพียงไม่กี่ข้อหากคุณกำลังทำสมาธิร่วมกับผู้อื่น และถึงจุดที่คุณสามารถทำสมาธิอย่างลึกซึ้งได้ทุกที่ รวมถึงในท่ายืนตราบใดที่คุณไม่ทำให้ผู้อื่นเห็นอย่างชัดเจนว่าการกระทำหรืออัตตาของคุณจะส่งผลต่ออะไรหลายคนอาจไม่สามารถปิดบังได้ว่าคุณจะนั่งสมาธิเว้นแต่คุณจะอยู่คนเดียวเพราะหลายคนอาศัยอยู่กับสมาชิกในครอบครัวคนรักเพื่อนเพื่อนร่วมห้องและอื่นๆแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจำเป็นต้องเห็นมันหลายคนโดยไม่รู้ตัวชอบแสดงให้เห็นถึงความมีจิตวิญญาณและความก้าวหน้าของตนเองโดยการถ่ายรูปหรือวิดีโอขณะนั่งสมาธิในที่สาธารณะซึ่งมักจะอยู่ในท่านั่งขัดสมาธิบนพื้นมันมีผลตรงกันข้ามมันแสดงให้เห็นว่ามนุษย์เหล่านั้นยังคงหลงระเริงไปกับอัตตา ไม่มีอาจารย์ทางจิตวิญญาณองค์ใดบนโลกแม่ธรณีที่ประกาศ หรือแสดงตนให้โลกรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาคืออะไร และไม่ได้ทำอะไรเลยซึ่งในความเป็นจริงแล้วพวกเขามองว่า เป็นปาฏิหาริย์ที่มวลชนจะให้ความสนใจพวกเขารู้ว่าสิ่งนี้ จะเกิดขึ้นจากอัตตาเท่านั้นเพราะพฤติกรรมเช่นนี้จะแย่งชิงความดีความชอบทั้งหมดไปและจะไม่ยกความ ดีความชอบใดๆให้กับจักรวาลและสิ่งนี้จะนำพวกเขาไปสู่การสูญเสียความสามารถเหล่านั้นไปนี่คือเหตุผลที่พวกเขาฝึกฝนความกตัญญูทุกวันภายในจิตใจสำหรับพรและความอุดมสมบูรณ์ทั้งหมดที่พวกเขาได้รับในชีวิตแสดงออกสู่ภายนอกผ่านการกระทำผ่านวิธีที่พวกเขาประพฤติและนำเสนอตัวเองต่อโลกผ่านความอ่อนน้อมถ่อมตนโดยการถ่อมตนอยู่เสมอไม่ยอมให้อัตตามาแย่งชิงความดีความชอบใดๆเก็บมันไว้เบื้องหลังและให้จิตวิญญาณเป็นผู้ควบคุมตัวตนของพวกเขา อีกเหตุผลหนึ่งที่การทำสมาธิในความเงียบมีความสำคัญมันนำคุณกลับสู่ตัวตนที่แท้จริงของคุณซึ่งก็คือการเป็นหนึ่งเดียวกับแสงสว่างที่พระเจ้าประทานให้เปรียบเสมือนพลังทางจิตวิญญาณเมื่อมนุษย์ในโลกสามมิตินี้ละทิ้งบ้านเพื่อออกไปสู่โลกภายนอกไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การพบปะกับคนที่รักเพื่อนฝูง การช้อปปิ้ง การทำธุระและอื่นๆ โดยไม่ทำสมาธิเงียบๆเลยสิ่งเหล่านี้อาจเกิดผลเสียขึ้นกับพวกเขาได้เนื่องจากพวกเขาไม่ได้ดำเนินชีวิตตามพระพักตร์ของพระเจ้าซึ่งเป็นจิตสำนึกสากลที่จะปกป้องพวกเขาและทำให้ชีวิตประจำวันของพวกเขาง่ายขึ้นด้วยการกำจัดอุปสรรคต่างๆออกไปคนส่วนใหญ่บนโลกนี้กำลังเผชิญกับสิ่งและเหตุการณ์เชิงลบเพราะพวกเขาเผชิญกับความเป็นจริงนี้ในฐานะมนุษย์สามมิติไม่ใช่ในฐานะแสงสว่าง เนื่องจากผู้มีพลังด้านลบจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้มนุษยชาติอยู่ในสภาวะสั่นสะเทือนที่ต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะสร้างเหตุการณ์เชิงลบ เช่นภัยพิบัติมนุษย์ส่วนใหญ่บนโลกนี้ไม่ได้เชื่อมต่อกันในระดับจิตวิญญาณโดยไม่มีความเป็นหนึ่งเดียวหรือความเป็นหนึ่งเดียวร่วมกันอยู่ ดังนั้นอะไรร้ายๆก็อาจเกิดขึ้นกับพวกเขาได้เพราะทุกคนต่างใช้ชีวิตเร่งรีบ เร่งไปตามจังหวะอันรวดเร็วของยุคสมัยเพื่อไปให้ถึงจุดหมายต่อไป ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์รถบรรทุกและอื่นๆแถมยังวอกแวกไปกับอุปกรณ์ต่างๆอีกด้วยทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายมนุษย์คุ้นเคยกับการเห็นสิ่งต่างๆในลักษณะเดียวกันเหมือนกับฉลามที่ส่วนใหญ่มีสีเทาสีน้ำตาลและสีน้ำเงิน เมื่อไม่นานมานี้คุณประสบเหตุการณ์ไม่คาดฝันมีคนพบฉลามพยาบาลสีส้มเต็มตัวตาสีขาวในคอสตาริกา ในโลกของคุณผู้คนมักมองข้ามคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์บางอย่างเนื่องมาจากภาวะทางพันธุกรรมเชิงลบซึ่งไม่เป็นความจริงแม้กระทั่งทุกวันนี้คุณยังคงมีฉลามที่มี DNA โบราณจากอดีตในยุคที่โลกของคุณอยู่ในมิติที่สูงขึ้นในยุคอารยธรรมขั้นสูงอย่างแอตแลนติสเลมูเรียและอียิปต์โบราณในช่วงเวลานั้นในประวัติศาสตร์มนุษย์ของคุณคุณมีสัตว์หลากหลายสีสันและชนิดของสัตว์มากกว่าฉลามเคยมีสีม่วงสีชมพูสีเขียวสีแดงสีส้มและอื่นๆก่อนที่สังคมที่วิวัฒนาการเหล่านี้จะล่มสลายไป หลังจากนั้นสัตว์นกและปลาที่มีลักษณะเฉพาะส่วนใหญ่ก็สูญสิ้นไปเพราะพวกมันสามารถอยู่ในโลกที่สูงกว่าได้เท่านั้น ในตัวอย่างนี้ฉลามพยาบาล2ตัวที่มี DNA ขั้นสูง ได้สร้างฉลามสีส้มขึ้นมาที่รักทั้งหลายฉันหวังว่า คุณจะเข้าใจว่าหากปราศจากการปฏิบัติธรรมผ่านการทำสมาธิเงียบๆทุกวันคุณจะไม่สามารถก้าวขึ้นสู่โลก5มิติใหม่ได้เมื่อถึงเวลาที่ต้องกำจัดเปลือก3มิติของพระแม่ไกอาให้สิ้นซากทันทีที่การตรัสรู้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้จะมีการประกาศให้ทุกคนทราบว่าพวกเขากำลังจะไปสู่มิติที่สูงขึ้นหรือต่ำลงโปรดจำไว้ว่าเป็นหน้าที่ของท่านที่จะต้องทำงานแสงทางจิตวิญญาณที่จำเป็นขอขอบคุณท่านทูตแห่งพลังแสงกาแล็กติกสำหรับโอกาสนี้ในการพูดคุยกับมนุษยชาติในวันนี้ ทำสมาธิเงียบทุกวันหากคุณต้องการออกจากโลกที่มีแรงสั่นสะเทือนต่ำนี้ด้วยการเสด็จขึ้นสู่มิติที่ 5 พระพุทธเจ้า ถ่ายทอดโดยเอเรนา เวลาสเกส ทูตแห่งพลังแสงกาแล็กติก